สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับ คนบ้านๆมาพบมาพ้อคือเก่าคือเดิม พี่น้องเอ้ยหยุดกันไปหลายมือหลายเว้น จักสิไปไทยอันใดให้พี่ให้น้องเบิ่ง งานกะ น้อยกะเลียนน้อยกะหยุดอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ต่อเนื่องบันได วันนี้ก็ได้ใส่กากแห้งครับไปลงสีคิ้ว กลับมาใส่กากเปียกครับ กลับขึ้นไปร้านครับผม ไปลง บ้านเดือครับ หนองบัวแดง เส้นหนองบัวแดง ไปเกษตร สมบูรณ์ครับ จุดหมายปลายทางคือบ้านเยียครับ ฝนตกพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวครับออกพรรษาได้เมื่อวานนี้ครับโอ้ฝนสองมือสามมือครับ ฉลองต้อนรับ ออกพรรษาครับปลายฝนต้นหนาวแล้ว ระมัดระวังกันนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ให้สุขภาพให้ร่างกายทุกคน แข็งแรงครับ พาพี่พาน้องมาเลาะมาทัวร์ บรรยากาศ บ่ายสองโมงสามโมงครับ งานบ่ทันได้ออกต่อเนื่องพี่น้อง แล่นแล่นหยุดหยุดแล่นแล่นหยุดหยุดโอ้อยากไปหาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล่นแน่หยุดแน่พี่น้อง แล้วครับ หลังจากเดือนตุลาไปแล้วพุ่นละ ยังจะได้แล่นสะดวกสบายครับ บ่ได้มีเวลาพักหรอกครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงคือเก่าแล้วพี่น้องบัดนี้ ช่วงนี้กับประทัง ชีวิตไปสักก่อน ผู้ถาเลี้ยนอ้อยกับถาเลี้ยนอ้อยครับเตรียมตัวแล้วครับหาลางคนกับบ่มีงานก็ เอารถเข้ามาใส่บ่าใส่หยัง รอถาเลี้ยนอ้อยครับ ผมว่างานหยังก็สู้มันกับอ้อยบ่ได้พี่น้อง มันกันซื้อเองก็สิไคแน่ มันไปแล่นร่วมเขาเจ้าก็แล่นยากอยู่ครับเอ้ยงานแล่นลงยาก พุ่นล่ะเขาแล่นติดคิวพุ่นล่ะเขาจังสิเอิ้นเฮา ยามแล่นลงดอกๆเขาเจ้าก็บ่เอิ้นแล้วครับ เขาพากันแล่นเอา ไปเอามันอยู่ แล่นรถร่วมครับของเจ้าของก็บ่ทันได้เปิดซื้อแล้วเฒ่าแก่ก็ได้ ครับ หางานพอได้แล่น พอได้เงินใช้ครับ ช่วงนี้ โอ้ยรถยางหัวคือบ่ขี่ซ้อนกันไปรถอีหลาย มีผู้ใจดีบ่ อ้าวย้ายเดี๋ยวเราสิหับไปนำอยู่ดอก ร้านสร้างมันอยู่อีกไกลครับ หัวกับมหัวอยู่กลางเขาพี่เว้ย บรรยากาศก็สดชื่นพี่น้องเอ้ย เย็นหูเย็นตาสบายหูสบายตา จักหน่อยกันหนาหนาวครับ ปั่นข้าวกี้ฟิงไฟครับ หาหนูยิงหนูครับโอ้ ชีวิตบ้านๆครับ เตรียมตัวหาตอกไว้แต่สั้นหนูครับ ล่าหนูยิงหนู ไว้แต่ไม่เฮ็ด บัว ปิ้งแห้งๆก็สิหอมแต่น้อพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็ออกพรรษาเบิด สุหม่องสุบอนแล้วครับ มันเริ่มบุญกฐินพระป้าก็เริ่มเข้าวัดแล้วครับบาดที่นี่ มีกองบุญกฐินกองบวชแล้วครับบัดนี้ ผมมักเบิ่งหมอหลอกหมอลำครับ หมอหลอกหมอลำก็สิเริ่มแล้วล่ะครับบัดนี้ หยุดก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเลยบ่ได้ถัดหยิบอิหยังขึ้นมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง สิแล่นอีกจักห้าหกเที่ยวก็สิได้หยุดอีกครับ ตาก รอตาก ตากแห้งก็หาหม้องขายยากพี่น้องเอ้ยแล่นเลาะว่าซั่น ชื้นหลายก็บ่ได้ ดินหลายก็บ่เอา แล้วก็แล่นไปครับตามได้แล่นมันครับ ปีนี้คาดว่ามันเส้นมัน อ่าหัวสิได้ตาก พระเจ้าสิตากมันหลายอยู่ครับ ตากมันถ้าได้ตากมันก็อาจสิราคามันดีครับ ราคามันก็อาจสิแพงขึ้นมาอีกครับ เอาไรก็สิสองบาทสามบาทให้อยู่ครับ รอลุ้นกัน ฤดู หนาวฤดูฝนออกไปแล้วครับ อ้อยกับรถอ้อยครับเห็นแล่นสวนกันไปสวนกันมานี่แหละครับโอ้มวนครับบาดนี้ คึกคืนครับ สวนกันไปสวนกันมารถมันรถอ้อยกันแล่นสวนกันไปสวนกันมาอยู่นี่แหละพี่น้อง นอนนาอ้อย มีรถมีลากันแล่นอ้อยแล่น ตานกันสิ สู่สุขสำบายแน่จังน้อยครับพอหันใจลงเนาะพี่น้องโอ้ยแล่นอ้อยก็ได้เพราะเป็นเงินเป็นคำแล่นหินแล่นทรายก็ตัดราคากันมุนอุ้ยปุ้ยจักยังเป็นยัง เห็นใจอยู่ครับผู้มีรถมีลาที่ส่งงวด ชีวิตนี่ผมเคยผ่านมาแล้วพี่น้อง ผมเคยส่งมาเดือนละแปดหมื่นสองแล้วพี่น้อง โอ้หนักครับหนักหนัก ครอบอยากได้อยากดีครอบอยากมีคือเพิ่นครับ ซุมือนี่ส่งเดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นพี่น้อง แต่ปานนั้นก็หายากครับงานก็ได้โอ้ย งานดีบูมขึ้นมาปุ๊บรถก็แพงขึ้นบัดนี้ส่งก็ส่งแพงบัดนี้เนี่ย คันว่ารถถือก็จักสิไปแล่นอีหยังเนาะพี่น้อง ไปติดตามเส้นทางไป เบิ่งเส้นทางไปพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่าง บุญกระทู้บ้านหนองบัวแดงครับเราก็แล้วไปครับ แล้วงานวันที่สิบห้าสิบหกเนี่ย ได้ยินข่าวว่าตีกันอยู่เบิดงานเอารถพี่น้องเอ้ยโอ้ย ว่าแนวใดเนาะ จ้างมาให้มวนๆกับพันไปตีไปกากัน ต่อไปก็จะเป็นงานบุญกฐินแล้วครับเบิ่งวัดใดเพิ่นที่เอาบุญกฐินได้หลายๆก็จ้างหมอหลอก <coughs> หมอลำนะครับพี่น้อง ฝนรอบนี้นะที่เป็นฝนรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ปลายฝนต้นหนาวแล้ว เขาก็เริ่มออกห่วงเบิดแล้วครับ เขาเจ้าเขา ดอกเขาดอกก็เริ่มเกี่ยวครับเขาเจ้าก็เริ่มก้มแล้วครับเลี้ยงกล้วยแน่ก็มี ผู้เฮ็ดก่อนก็เลี้ยงกล้วยแล้วครับ เขาเจ้า เดือนหน้าบ่เกินวันที่ห้านะ ก็เริ่มทยอยเกี่ยวกันแล้วครับที่ห้าเริ่มไปแล้วครับว่าที่เนี่ย กลางเดือนก็โคบแล้ว เริ่มเกี่ยวกันเบิดทุกคนแล้ว เกี่ยวอ้อยแล้วเกี่ยวเขาแล้วก็แม่นอ้อยแล้วพี่น้องว่าที่เนี่ย ปีครับรถเกี่ยว ช่วงหน้าเกี่ยวเขาก็หยุดไปเกี่ยวเขาพอดีครับ ว่าช่วงนั้นนี่บ่มีงานแล่น ปีนี้คาดว่าที่ได้ไปเรียนเขา น่าจะได้ไปเรียนเขาอยู่ครับ ก่อนที่ขึ้นผาเกิ้งครับ ลงมากับเขาบ้านสีร้องใต้สีร้องเหนือครับ โอ้งามเลยพี่น้องเลย เขาก็ออกห่วงหอมหอม ได้กินไอ เกสรเขาออกแล้วมันหอมครับ ลมพัดหอมห่วยๆเลย หอมเขานี่หอมชื่นใจเลย นี่ลานหมู่กันครับเอาไปลง ลานน้ำกันละ สองคัน ตรงนี้เขาเจ้าก็เร่งขุดมันออกแล้วพี่น้อง เร่งขุดมันออกก็ สิได้ ปลูกอ้อยแน่ ผู้เฮ็ดมันก็สิได้เสียบครับปลายฝนต้นหนาวเนาะ ดินกำลังซุ่ม ช่วงนี้แหละครับช่วงปลูกอ้อย โอ้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยจะแม่นงามคักซะ ผมมักบรรยากาศแบบจั่งซี้ครับ ธรรมชาติแบบบ้านบ้านมีหมอก มีภูเขา มีเมฆหมอกปกคลุมจั่งซี้ โอ้ มันเย็น ชื่นอกชื่นใจครับ เห็ดสิบ่ลอยออก บั้งสุดท้ายบ่น้อเห็ดนี่ คลิปนี้เบิ่งกันไปยาวๆเลยพี่น้อง เบิ่งเส้นทางครับ ผมเบิ่งแล้วเส้นนี้สิบ่ได้ขยายง่ายดอกพี่น้อง อนาคตพู้นล่ะ ห้าหกปีข้างหน้าพู้นล่ะ เบิ่งทรง จั่งสิได้ขยาย ก็หลายแต่รถช่วงหน้าเทศกาลกับช่วงหน้า อ่า รถอ้อยแล่นนะครับ รถเส้นนี้ ปกติก็สิบ่ปานใดครับ อันนี้ก็ช่วงออกพรรษา มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ เสาร์มื้ออื่นก็อาทิตย์ คาดว่าสิรถหลายก็มื้ออื่นล่ะครับ เพราะว่าลูกหลานก็สิกลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา โอ้ กลับไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ บางคนก็บ่ได้หยุด บางคนก็ได้หยุด หยุดยาวเนาะครับ ออกพรรษา ครับ สิล่องเหนือ สิล่องเหนือ สิล่องใต้ เจริญขึ้นหลายครับแถวนี้ เริ่มขยายบ้านขยายซ่องออกมาหลายละ เบิ่งการขุดร่องน้ำรถพี่น้อง แสดงว่าบ่ได้ขยายง่ายดอกหนทาง ลองใต้สีลองเหนือครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมองจุดรถโดยสารจอดก่อนที่ขึ้นเขาครับ ลองใต้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามพี่น้องป้องไปเด้อเพิ่น ขอฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับคนบ้านๆสวัสดีครับ